5 4 3 2 Action โอ้ยกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมโดทาริกับ Channel studidoh นะครับผมช่วงนี้เนี่ยมันมีกระแสกระแสหนึ่งเป็นกลุ่มใน Facebook นะก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางจำนวนสมาชิกแบบรวดเร็วมากอาทิตย์เดียวล่อไปเกือบล้าน หรือว่าวันที่ผมลงคลิปนี้อาจจะถึงล้านแล้วก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปนี้ไปในตัวนะครับเผื่อว่าจะมีน้องๆเด็กๆที่สนใจเกี่ยวกับการเรียนดนตรีในต่างประเทศการหาทุนอะไรแบบนี้นะครับผมคือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องที่ผมมีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีในต่างประเทศเนี่ยผมบอกในคลิปนั้นไปแล้วนะครับว่าตัวผมเองอ่ะไม่มีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศเป็นหลักสูตรปริญญาอะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวผมก็มีโอกาสได้ไปศึกษาเป็นช่วงระยะสั้นแล้วก็หาช่องทางหาข้อมูลในการแบบเพื่อจะศึกษาระยะยาวอะไรอย่างนี้นะครับแต่บอกก่อนนิดนึงว่าไอ้ที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำหรับคนเริ่มต้นเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบพอจะรู้แล้วในระดับหนึ่งมันอาจจะได้ยินอะไรซ้ำๆไปบ้างนะครับแต่ก็ถือโอกาสฟังทบทวนไปในตัวก็ได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น6 topic ใหญ่ๆนะครับผม topic แรกคือดนตรีสาขาไหนที่เราสนใจอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยดนตรีมันมีสาขาด้วยเหรออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ topic ที่ 2 คือการเลือกประเทศครับแล้วก็ topic ที่3เนี่ยเป็นการติดต่ออาจารย์ แต่ว่าข้อนี้มันอาจจะเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะ topic ที่4นะครับเป็นเรื่องภาษาและค่าใช้จ่าย อาจจะสงสัยว่ามันมารวมกันได้ยังไง เดี๋ยวรอฟังดูนะ topic ที่5นะครับเป็นเรื่องการหาทุนการศึกษานะครับผมและ topic สุดท้ายเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะสนใจที่สุดแล้วก็คือการหางานทำแล้วก็การแข่งขันในประเทศเขาอะไรอย่างนี้นะครับผมมาก็ไม่รอช้ากันแล้วเริ่มกันเลยแม่งทำไมวันนี้มันคอแห้งๆจังวะรู้สึกเปล่าว่าแบบเสียงผมมันแปลกมากเลยคลิปเนี้ย topic แรกนะครับดนตรีสาขาไหนที่เราสนใจ คือการเรียนดนตรีสากลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียนดนตรีคำเดียวแล้วก็จบนะในการเรียนระดับมหาลัยไม่ว่าจะในไทยหรือว่าต่างประเทศเองเนี่ยมันก็มีแยกย่อยออกไปนะครับอย่างเช่น performance หรือว่าปฏิบัติใช่ปะ composition แต่งเพลง music production แบบพวก sound engineer หรือ education เพื่อการศึกษาดนตรีหรือ music therapy ดนตรีบำบัดอะไรพวกเนี้ยคือมันมีเยอะมากนะครับซึ่งเราต้องแบบรู้ตัวก่อนว่าเราสนใจอันไหนเราก็หลังจากนั้นค่อยไปหาข้อมูลดูว่าไอ้โรงเรียนหรือมหาลัยที่เราสนใจเนี่ยเขามีสาขานี้เปิดสอนหรือเปล่านะครับอย่างเช่นบางสถาบันเนี่ยเขาอาจจะมี performance ที่เป็นคลาสสิกแต่ว่า performance ที่เป็นแจ๊สเนี่ยไม่มีบางสถาบันอาจจะไม่มี music production อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็ต้องไปหาข้อมูลกันเองนะครับว่าสถาบันโรงเรียนมหาลัยที่เราสนใจเนี่ยเขาเปิดสอนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนรู้จักหรืออาจารย์ที่จะให้คำปรึกษาทางนี้ได้เนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับที่ผมทำคือเปิดเว็บไซต์ข้อมูลของสถาบันนั้นๆแล้วก็เข้าไปนั่งดูเลยว่ามันมีหรือไม่มีนะครับผมทีนี้อาจจะสงสัยกันว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่ได้รู้จักใครที่ให้คำปรึกษาเราได้เนี่ยเราจะไป หาข้อมูลสถาบันจากไหนวะเราจะไปรู้จักชื่อโรงเรียนมันได้ยังไงอย่างนี้ใช่ปะอันนี้เดี๋ยวผมขยายความไปที่ topic ที่ 2 กันนะครับสำหรับ topic ที่2นะครับการเลือกประเทศนะในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะการเรียนสายที่เป็นสายศิลปะแบบเนี้ยคือไม่ใช่แค่ดนตรีอะศิลปะทุกอย่างอะผมว่าการเลือกประเทศเนี่ยมันอาจจะสำคัญมากกว่าสายงานอื่นเลยนะเพราะว่าเรื่องของศาสตร์และศิลป์น่ะคือมันไม่ได้มีหลักการอยู่แล้วใช่ปะแน่นอนมันมีพื้นฐานของความถูกต้องอะไรบางอย่างแต่ว่าโดยเชิงลึกแล้วมันแบบไม่ได้มีหลักการอะไรที่ตายตัวนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติผมเนี่ยเล่น French horn ใช่ปะผมเล่นเพลงเนี่ยแล้วเล่นออกมาแบบเนี้ยถ้าสมมุติผมไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเราเล่นเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเนี่ยนะคือเขาก็อาจจะแบบไม่ได้อยู่เล่นอย่างนี้ไม่ได้ดิคือแต่ละที่มันมีไอเดียมุมมองและ mindset กับงานศิลปะที่แตกต่างกันนะครับอันนี้มันจะค่อนข้างสำคัญนิดหนึ่งในความคิดของผมนะทีนี้ถ้าถามผมว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงว่าที่ไหนมันน่าจะเหมาะกับเราหรือว่าเราน่าจะชอบแนวทางแบบไหนใช่ปะคือเราต้องหาแรงบันดาลใจครับทุกคนผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันว่าสมมติผมเป็นนักเปียโนคลาสสิกคนหนึ่งเป็นนักเรียนเปียโนสายคลาสสิกคนหนึ่งนะผมก็จะมี list ของนักเปียโนที่ผมชอบมากเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันหาข้อมูลง่ายอยู่แล้วนะครับก็แค่ไปนั่งหาประวัติเขาดูว่าเขาเรียนกับใครเรียนสถาบันไหนศึกษากันในโซนประเทศไหนอะไรอย่างนี้อันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันสำหรับคนเบื้องต้นเริ่มต้นที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราพอจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละสถาบันอาจารย์เป็นใครสอนอะไรอย่างเงี้ยคือก็อีก step หนึ่งนะหรือถ้าเกิดว่าเอาลึกกว่านั้นก็คือไปดูเลยว่าไอคนที่เราชอบเนี่ยเขาเรียนกับใครมานะครับเราก็ต้องดูด้วยนะว่าคนนั้นเขายังสอนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ในสมัยที่เขาสอนคนนี้อาจจะสอนที่หนึ่งแต่ตอนนี้อาจจะย้ายไปอีกที่แล้วอย่างนี้คือมันจะแบบหลาย step นิดนึงนะครับแต่ว่าพื้นฐานโดยคร่าวๆก็คือดูเป็นโซนประเทศไปนะครับคือโอเคแหละแน่นอนว่ายุคสมัยนี้ถ้าเทียบกับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะด้วยความที่มันมีทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าแตกต่างกันสุดโต่งขนาดนั้นแล้วนะครับผมแต่ว่าโดยลึกๆแล้วว่ามันก็ยังมี mindset บางอย่างที่มันแบบไปคนละทางกันอยู่ดีนะอันนี้ก็ต้องหาแนวทางที่เราชอบหรือจริงๆเนี่ยผมแถมให้อีกข้อหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าอเมริกายุโรปมันอาจจะยากไปหรืออาจจะไกลไปสำหรับน้องๆหลายๆคนอย่างนี้นะถ้าเอาในเอเชียบ้านเราเนี่ยมันก็มีหลายที่นะครับเอาที่แบบดังๆเลยก็คือที่ Yong Siew Toh Conservatory of Music เนี่ยอันนี้นะเป็นคณะดนตรีใน NUS หรือว่า National University of Singapore นะผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้มันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าก็คือมันจะมีการสอบที่เป็นการสอบชิงทุนไปในตัวไปเลยหลายปีก่อนมันสอบที่ไทยได้เลยนะแต่ว่าทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็อายุเยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ติดตามนะแต่อย่างที่นี่ก็เป็นที่ที่ดีมากในเอเชียนะครับก็ถือว่าแบบระดับ top นิดนึงถ้าเป็นฝั่งบนๆมันก็จะมีฮ่องกง Academy of Performing Arts คือที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบถือว่าระดับ top ของเอเชียบ้านเราเหมือนกันนะครับหรือเอาจริงๆในญี่ปุ่นจริงๆก็มีหลายโรงเรียนหลายหลักสูตรเยอะนะแต่ตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้รู้จักมากนะครับสารภาพเลยว่าไม่ค่อยได้ศึกษาฝั่งบ้านนี้เท่าไหร่นะแต่ที่ญี่ปุ่นโรงเรียนดีๆเขามีเยอะนะอย่างอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกมากเพราะค่าครองชีพจริงๆเขาก็แอบแพงกว่าเราอยู่ใช่ปะอย่างญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่มันใกล้เนาะเราก็น่าจะหาข้อมูลอะไรค่อนข้างง่ายเรื่องแบบที่พักวีซ่า จัดการพวกอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะใกล้กว่าไปยุโรปไปอเมริกานิดนึงนะครับผมอันนี้อะไรประมาณนี้สำหรับโซนเอเชียบ้านเรานะยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนเคยไปเรียนที่ไหนกันมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์กันได้ให้เด็กๆได้อ่านกันนะครับถ้ามันมีคนดูนะสำหรับ topic ที่3นะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้อาจจะเฉพาะกลุ่มนิดนึงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจสำหรับสายอื่นว่าเขาทำแบบนี้กันหรือเปล่านะแต่ว่าที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือคนที่มาแบบผมเลยเป็นสาย performance ที่เป็นคลาสสิกนะครับอาจจะเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะแต่ก็ฟังไว้เป็นไอเดียก็ได้สำหรับคนอื่นนะก็คือการติดต่ออาจารย์นะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าคือรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนๆผมส่วนใหญ่ที่ไปเรียนต่างประเทศกันเนี่ยคือคนที่มันเก่งมากๆแบบมึงบินไปสอบแล้วมึงก็ติดแล้วก็ได้เรียนเลยคือมันก็มีเว้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ยก็คือเขาจะติดต่ออาจารย์ล่วงหน้าเพื่อไป เรียน private เรียนตัวๆก่อนมีหลายระยะเวลามากบางคนไปเรียนครึ่งปีแล้วก็สมัครสอบบางคนไปเรียนปีหนึ่งบางคน2ปี3ปีก็มีนะกว่าจะได้สมัครสอบแล้วเขาไปเรียนในหลักสูตรของเขาอย่างนี้อันนี้เป็นการทำเพื่อให้เรารู้เป็นแนวทางนะครับว่าไออาจารย์คนเนี้ยถ้าเราอยากเข้าไปเรียนที่เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้แบบนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์คนนั้นก็ต้องมีไอเดียการเล่นประมาณแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมโดยคร่าวๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการแบบทำให้เขาได้รู้จักเราก่อนที่เราจะไปสมัครสอบจริงๆฟังมาผ่านๆเนี่ยอาจจะฟังดูแบบเอ้าพี่อย่างนี้แม่งก็ระบบเด็กเส้นปะวะคือถ้าฟังอย่างนี้มันก็ใช่แต่ว่าอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับว่าต่อให้เขารู้จักเรามาก่อนเนี่ยนะแต่ถ้าวันสอบวันออดิชั่นเนี่ยเราไม่ได้ทำดีกว่าคนอื่นนะถ้ามันมีเด็กที่เขาก็ไม่ได้รู้จักอะแต่ว่ามันทำดีกว่าเราอะแล้วเราทำไม่ได้อะเขาก็ไม่เลือกเรานะอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับทุกคนผมผ่านมาแล้วนะครับมันไม่ได้ง่ายแบบที่เราคิดนะครับผมไม่งั้นทุกวันนี้คนแม่งก็เรียนกันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนแล้วนะแต่ไอเดียประมาณนี้นะครับก็คือเหมือนกับเราอะไปดูแนวทางล่วงหน้าว่าแบบเอ้ยไอเนี้ยมันต้องประมาณไหนอะไรอย่างนี้ซึ่งแน่นอนว่าไอการไปเรียน private ก่อนสมัครสอบจริงๆเนี่ยไอช่วงเวลาเนี่ยค่าใช้จ่ายเราก็ต้องจ่ายเองนะครับผมส่วนใหญ่อะนะเอาจริงๆมันก็อาจจะมีลู่ทางที่มันแบบพอจะขอทุนซิกแซกได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันทำได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเคยมีเพื่อนผมที่ไปเรียนสาขาอื่นที่ไม่ใช่สาขาดนตรีอ่ะเขาเคยทำเว้ยก็มีแบบขอทุนเพื่อไปเรียนภาษาแล้วเขาก็แบบไปศึกษาในแนวทางที่เขาสนใจต่อไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่เขาขอทุนไปเรียนภาษาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นการแบบโกงนะเว้ยคือเขาก็ขอทุนแล้วก็ไปเรียนภาษาจริงๆนะครับแต่ว่าเขาหาเวลาว่างเพิ่มแล้วก็ไปแบบช่องทางของเขาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้คือมันก็พอจะมีความเป็นไปได้ถ้าเราจะแบบขอทุนขอวีซ่าแล้วก็หาช่องทางซิกแซกอะไรเงี้ยคือมันก็ทำได้นะครับแต่ก็ต้องหาข้อมูลกันดีๆนะครับผมเพราะว่าแต่ละปีมันก็จะมีอะไรที่มันแบบมาใหม่อันเก่าไม่มีบ้างเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คร่าวๆสำหรับ topic 3นะมาถึง topic ที่4นะครับก็คือภาษาและค่าใช้จ่ายอาจจะสงสัยใช่ป่ะว่าเฮ้ยทำไมผมเอา2เรื่องนี้มารวมกันนะคือมันเป็นอย่างนี้เท่าที่ผมเข้าใจมันไม่ใช่แค่ดนตรีนะอันนี้แบบสำหรับหลายสาขาเลยเท่าที่ผมพอจะรู้มานะครับว่าการเรียนในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่าเทอมมันไม่ได้แพงเลยคืออย่างที่ผมสนใจที่ผมเคยจะไปสอบอย่างเงี้ยอย่างในเยอรมันหรือออสเตรียอย่างเงี้ยบางที่เนี่ยค่าเทอมแบบหมื่นกว่าบาทหรือไม่ถึงหมื่นบาทก็มีนะครับผมย้ำว่ามันคือหมื่นบาทนะไม่ใช่หมื่นยูโร นะอันนี้พูดจริงๆอาจจะตกใจใช่ป่ะแบบเฮ้ยทำไมมันถูกขนาดนี้วะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดครับก็คือถ้าเราจะไปเรียนที่พวกเนี้ยเราจะต้องเรียนเป็นภาษาของเขาอย่างเช่นถ้าเราอยากไปเรียนในเยอรมันหรือออสเตรียอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนเป็นภาษาเยอรมันจะไม่มีเรียนเป็นภาษาอังกฤษเลยคนที่ผมรู้จักส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาจะไปเรียนยุโรปกันมันก็จะวนเวียนอยู่เนี่ยเยอรมันออสเตรียสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีฝรั่งเศสอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าภาษาพวกเนี้ยมันสามารถหาเรียนในไทยได้ค่อนข้างง่ายเพราะมันก็มีแบบเปิดหลักสูตรสอนพิเศษค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นๆอ่ะมันหาคนสอนยากมากเลยนะอย่างตอนนั้นอาจารย์ผมอะที่เป็นอาจารย์ private ในไทยเขาก็แนะนำว่าแบบเอ้ยเล่น horn เนี่ยมันก็มีอีกนะแบบอย่างเช็กหรือว่าฮังการีอย่างนี้แต่ว่าผมไปนั่งหาข้อมูลว่าแบบแล้วกูจะไปเรียนภาษาฮังการีจากไหนวะคือมันหายากมากนะครับส่วนใหญ่มันก็คือเป็นการเรียนแบบ private ไปแล้วมันจะไม่ได้มีหลักสูตรที่เราหาได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือข้อจำกัดของการไปเรียนยุโรปนะทีนี้มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าแบบอ๋อแต่ค่าเทอมถูกแล้วไงพวกค่าครองชีพค่าหอค่าอะไรก็แพงป่าวะคือพูดจริงๆมันก็แพงกว่าของไทยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเราวางแผนกันดีๆแบบทำอาหารเองเดินทางด้วยรถไฟอย่างเดียวใช้บัตรรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แพงกว่าอยู่ไทยมากขนาดนั้นนะครับผมหรือเผลอๆถ้าเกิดว่าเรียนในไทยแต่ไม่ได้เรียนมหาลัยรัฐเรียนมหาลัยเอกชนที่ค่าเทอมอาจจะแพงหน่อยอะไรเงี้ยผมขอไม่พูดแล้วกันนะว่ามันมีที่ไหนบ้างนะพอรวมมาทั้งหมดทั้งปีอ่ะแม่งอาจจะไม่ต่างกันเลยก็ได้อะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่ได้ต่างกันเยอะมากถ้าเราแบบวางแผนดีๆนะครับทีนี้มาอีกเคสหนึ่งนะครับก็คือที่ที่เรียนได้ด้วยภาษาอังกฤษนะก็แน่นอนว่าเป็นประเทศอังกฤษอเมริกาอะไรอย่างนี้จริงๆในยุโรปประเทศอื่นๆที่ผมพูดไปก่อนนะเนี่ยมันก็มีที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะแต่ว่าหลักสูตรอินเตอร์ค่าเทอมมันก็อาจจะแบบสูงกว่าหลักสูตรปกติหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ที่ไปนะครับแต่สำหรับประเทศอย่างอังกฤษและอเมริกาเนี่ยก็ค่าเทอมก็เรียกได้ว่า หมดตูดอะนะอันนี้ถ้าใครพอรู้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเรียนดนตรีนะอังกฤษอเมริกาค่าเทอมมันแพงใช่ปะบางที่เนี่ยค่าเทอมปีนึงเป็นล้านบาทก็มีอย่างในอเมริกามันก็มีหลายเกรดนะมันก็อาจจะมีโรงเรียนที่แบบไม่ได้แพงมากที่เราพอจ่ายได้อะไรอย่างนี้แต่ว่า คุณภาพมันจะดีไม่ดีเราก็ต้องแบบไปนั่งดูกันอีกทีนึงอยู่ดีนะครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยประเทศที่มันใช้ภาษาอังกฤษได้ก็จะแบบแพงนิดนึงแน่นอนครับถ้าเราจ่ายไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องไป topic ที่5ก็คือการหาทุนนะครับเรื่องทุนเนี่ยคือผมคงไม่ได้มาลงลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่เอาเป็นว่าสำหรับทุนการศึกษาเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากๆเว้ยทุกคนถ้าจะให้ผมแบ่งเป็นแบบหมวดใหญ่ๆนะอันแรกคือทุนจากประเทศไทยอันที่2ก็คือทุนของประเทศเขาซึ่งมันอาจจะเป็นทุนของรัฐบาลประเทศเขาหรือว่าเป็นทุนของโรงเรียนก็มีหลายแบบเหมือนกันอันนี้เราก็ต้องไปหาข้อมูลกันอย่างดีๆนะครับว่าแต่ละทุนเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะอย่างบางทุนเนี่ยก็เป็นการแบบให้เปล่าแบบให้ฟรีๆเลยก็มีนะครับบางทุนเราก็อาจจะต้องแบบทำงานใช้แลกทุนนิดนึงอะไรอย่างนี้อย่างอาจารย์ผมคนหนึ่งคือเล่าให้ผมฟังเหมือนกันว่าไปเรียนอเมริกาแล้วก็ใช้ทุนของมหาลัยใช่ปะก็จะมี condition ว่าแบบเอ้ยก็ต้องทำงานแลกนะอย่างเช่นถ้าโรงเรียนเขามีงานมีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็ต้องไปช่วยจัดเวทีหรือบางทีก็ต้องเป็น librarian ในห้องสมุดไปจัดเรียงหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไป เป็นการทำงานแลกทุนอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็แต่ละที่มันก็จะต่างกันออกไปนะก็ลองไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับแล้วมันก็มีหลายรูปแบบด้วยนะอย่างเช่นแบบอย่างของเยอรมันอย่างเงี้ยมันจะมีทุนตัวหนึ่งชื่อว่า DAAD นะครับผมซึ่งเราอ่านแบบอังกฤษก็ DAAD ใช่ปะแต่ถ้าอ่านแบบเยอรมันเขาจะอ่าน DAAD นะชื่อเต็มๆก็คือ Deutsche Akademische Austauschdienst อ่านเร็วๆไว้ก่อนจะได้ไม่รู้ว่าอ่านผิดอย่างทุนเนี้ยเป็นทุนของเยอรมันที่สมมติถ้าเราสอบชิงทุนได้อะได้ปุ๊บไม่ใช่ว่าเราได้ไปเรียนเยอรมันเลยคือเราต้องไปสอบที่เยอรมันที่โรงเรียนนั้นๆให้ติดอีกทีหนึ่งเราถึงจะได้ทุนก้อนนี้มาเพื่อไปเรียนนะครับผมอะไรอย่างนี้นะที่ผมพูดอันนี้คือเป็นสมัยที่ผมยังแบบหาที่เรียนอยู่ในหลายปีก่อนนะผมไม่รู้ว่าปัจจุบันมันเป็นยังไงนะครับก็ต้องไปศึกษากันเองนิดนึงนะครับผมแต่ประมาณนี้คือมันมีหลายรูปแบบบางที่ก็คือไปสอบของโรงเรียนแล้วมันก็เป็นการสอบชิงทุนไปในตัวอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็ลองไปหากันดูมีหลายรูปแบบมากนะครับผม topic สุดท้ายนะครับซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นที่หลายๆคนสนใจเนาะคือการทำงานแล้วก็การแข่งขันที่นู่นนะครับข้อนี้ผมอาจจะไม่สามารถบอกอะไรได้มากขนาดนั้นเพราะว่าตัวผมก็ไปแค่แบบเป็นระยะสั้นๆเนาะแต่ผมจะพูดแค่เท่าที่ผมรู้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์อะไรมากกว่าผมอยากมาโต้แย้งหรือเพิ่มเติมยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับผมคืออันนี้ก็พูดกันตรงๆเพราะว่าดนตรีสากลเนี่ยพื้นเพมันก็ไม่ได้เกิดในไทยอยู่แล้วใช่ปะมันเกิดที่บ้านเขาอะเด็กๆบ้านเขาเนี่ยมันก็ได้เข้าถึงดนตรีตั้งแต่เด็กก่อนพวกเราอยู่แล้วสังเกตง่ายๆเลยจากโรงเรียนนานาชาติในประเทศเราเนี่ยแหละจะเห็นกันใช่ปะว่าแบบพวกหลักสูตรของเด็กนานาชาติมันไม่เหมือนหลักสูตรของเด็กที่เราเด็กไทยเราเรียนกันอะใช่ปะคือวิชาเรียนของพวกเขาอะมันจะมีความสำคัญของเรื่องพวกแบบศิลปะดนตรีกีฬาพวกเนี้ยมากกว่าพวกเราอยู่แล้วใช่ปะของเราแม่งหน่วยกิตอย่างน้อยเรียนก็นิดเดียวบางคนนะครับอาจจะโชคดีมีโอกาสที่ดีได้เกิดมาในครอบครัวที่สนับสนุนตั้งแต่เด็กๆเงี้ยอย่างบางคนเนี่ยอายุ3ขวบ4ขวบพ่อแม่ส่งลูกเรียนเปียโนก็มีนะครับก็โชคดีไปนะแต่นั่นแหละการที่อยู่ในสังคมของประเทศเราที่แบบมันอาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นในการเล่นดนตรีเยอะเท่าบ้านเขามันก็เป็นสิ่งที่เรายังเสียเปรียบเขาอยู่ดีนะในส่วนของการหางานนะครับก็แน่นอนอะว่าความเป็นเอเชียมันก็ต้องถูกมองลบไปอยู่แล้วระดับหนึ่งยังไม่ต้องพูดถึงประเทศไทยนะเอาแค่เอเชียนะสมมติคุณไปอยู่ยุโรปอเมริกาอย่างเงี้ยคนเอเชียที่แบบอาจจะไม่ได้เก่งจริงก็อาจจะโดน racist ได้นิดนึงอะไรอย่างงี้นะครับผมอันนี้ก็คือหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินกันมาเยอะอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ทุกวันนี้มันดีขึ้นไหมแล้วในอนาคตมันจะเป็นยังไงอย่างนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันได้สำหรับคนที่อยู่ที่นู่นนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เว้ยคือผมไม่ได้อยากมาตัดกำลังใจน้องๆที่แบบมีความใฝ่ฝันอยากตั้งใจมากับตรงนี้อะไรอย่างนี้นะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปได้ง่ายๆแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับคนไทยเราที่ success ได้ไปเป็นนักดนตรีอาชีพแล้วก็อยู่ได้ด้วยรายได้จากการเล่นดนตรีอย่างเดียวมันก็มีเว้ยมีหลายคนนะเพราะว่านักดนตรีที่นู่นโดยเฉพาะยุโรปอย่างเงี้ยค่าตอบแทนค่าอะไรมันเยอะมากอยู่แล้วนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มาตัดกำลังใจน้องๆมาตัดกำลังใจใครแต่ว่า อยากให้เราแบบรู้ว่าถ้าเราอยากมาจริงจังตรงเนี้ยแม่งต้องเจอกับอะไรบ้างต้องรับมือกับมันหนักหน่วงขนาดไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมจริงๆอ่ะผมเคยทำคลิปที่ได้นั่งพูดคุยกับรุ่นพี่ผมที่เขาเป็นคนไทยอ่ะแต่ว่าเป็นนักดนตรีในออร์เคสตราที่สวิสเลยนะก็เนี่ยดูได้นะครับผมคลิปนี้สมัยนั้นผมก็อาจจะพูดหน้ากล้องไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมแต่ว่าก็ไปฟังพี่เขาได้แล้วกันนะเขาค่อนข้างพูดดีแล้วก็แบบเราก็น่าจะได้อะไรจากเขาเยอะหรือถ้าเกิดใครรู้อะไรมากกว่าผมแล้วแบบอยากจะมาแชร์ให้ฟังใครที่แบบใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศในปัจจุบันทุกวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมจากที่ผมรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับเผื่อว่าถ้ามีคนดูถ้ามีอะนะมันจะได้แบบได้ข้อมูลได้ข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมนะขอบคุณมากที่ติดตามมาจนจบนะครับผมแล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ